เล่นเป็นตัวอะไรวะเนี่ยฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรครับคนดูฮะ ผมมองตั้งนานแล้วผมยังไม่รู้ว่าตัวอะไรนะฮะ เฮ้ยพี่พี่พี่ พี่ครับพี่ พี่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  ไอ้ไอ้ตัวอะไรพี่ฮะ ตัวอะไรพี่ พี่พี่ มึงตอบกูเดี๋ยวพี่มึงจะเดินไปไหนนะเอา พี่ตัวอะไรล่ะพี่ข้างบนอ่ะฮะพี่ตัวอะไรล่ะน้อง เฮ้ยพี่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  พี่ครับพี่เอ่อพี่ตัวอะไรเนี่ยพี่พี่พี่ตัวอะไรเนี่ยมาดูหน่อยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยพี่ฮะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวอะไรเนี่ยฮะไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ยพี่ ไดโนเสาร์ใช่ไหมเนี่ยพี่ฮะ ใช่ไดโนเสาร์ไหมเนี่ยพี่พี่เอาชิมึงไม่คุยกับกูมึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้บ้าเนี่ย เออ อันนี้ก็เป็นกระดานลื่นเหรอเนี่ยเอาชิงช้าสวรรค์อ๋อไม่ใช่เอาชิงชิงเออเขาเรียกว่าชิงช้า ชิงช้าแล้วก็กระดานลื่นนะผมโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นสนามเด็กเล่นแล้วกันนะผมเนี่ย โอ้โหโอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้กด subscribe ให้ให้ก็ได้ นะครับโอ้ดูกระดานลื่นตัวนี้นี่มันวนมาอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย สำลัก ถึงกับสันลักสำลักนะครับผมนะโอเคครับวันนี้เราจะเอ่อจะมาทำการ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เราจะมาทำการไอ้นี่นะครับผมนะก็เอ่อส่งรถ ให้ลูกค้านะครับผมนี่วันนี้เราไปส่งที่สถานีรถไฟ นะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับนี่ก็คือเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับผม ก็เป็นโกเบรุ่นสิบนะที่ลูกค้าสั่งนะครับผมโกเบรุ่นสิบนะครับไปกันเลย บุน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 สับยกสับยกนี่ คือรถคันนี้มันเสียงไม่ค่อยเร้าใจสักเท่าไหร่วะเอาตรงนะ เคลียร์ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเอาหางสะพานลงก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวไปขับรถแมคโครมาก่อนละกันเนาะนะครับผม นี่เฮ้ยเปิดประตูไว้ด้วยเย็ดเค ตัดเครื่อง ปึ๊บนี่ แม่ไปกันเลย ก็แท็กเปื้อนพอสมควรนะด้วยไปส่งลูกค้า ส่งแบบแท็กเปื้อนๆนี่แหละนะครับผมนะ เออแบบคลาสสิกดีนะผมคลาสสิกดีนะครับผม โอ้โหมองงี้มองไม่เห็นมองไม่เห็นแท็กเลยว่ะ โอ้โหมันแคบมากเลยนั่นน่ะ แคบมากแคบแคบจัดเลยแคบจัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไอ้เนี่ย มันต้องเดินตัวเนี้ยเออโอ้โห เออเนี่ยเดิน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 ใช้ใช้จอยเนี้ยเดินมันสามารถเดินช้าๆได้ ใช่มันสามารถเดินช้าๆได้นะครับผม ปึ๊บมาลองดูลองดู โอ้มองไม่เห็นเลยว่ะอะไรมาเนี่ย เออมามันสามารถเดินช้าๆได้นะทุกคนนะ เฮ้ยพี่จะล้อฟรีเดี๋ยวพี่เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันล้อฟรีเราต้องค้ำหลังครับทุกคน โอ้ผมกลัวตกมากเลยนะ อย่าตกนะเว้ย พี่เอ้ย โอ้อย่าค้ำแรงเดี๋ยวพี่เอ้ย มึงค้ำแรงขนาดนั้นวะเนี่ย ปื้อเดี๋ยวค่อยๆเดินนะผม ปื้อ อาจจะใช้สมาธินิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นรถลูกค้านะครับผมรถลูกค้านะครับ รถลูกค้าครับผมต้องแบบว่า ช้าๆนิดนึงนะทุกคนนะ เว้ยนั่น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 กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเหลือตั้งเยอะ ไม่เป็นไร เราแบบ อ่ามัน เซียนไม่คุยแล้วนะ นี่ เซียนไม่คุยอยู่แล้วนะครับผม เราเลือกแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะครับผม อ่าแต่แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่จิ๊บทุกเรื่องนะทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้จิ๊บทุกเรื่องขนาดนั้นนะครับ เฮียมันจะตกเฉยเลยว่ะไม่ไม่ไม่ใช่จะตกหรอกมันตกเลยนี่แหละ มันมองไม่เห็นน่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ขึ้นช้าๆขึ้นช้าๆนะครับผม เอออ่า ขึ้นไปช้าๆขึ้นไปช้าๆโอ้โหดูมันตั้งกว้างมัน ตกได้ไงวะเนี่ย ตกได้ไงวะเนี่ย เชขึ้นได้แล้วโอ้โห แค่นี้เอง แล้วมันตกได้ไงวะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องถอยหลังนี่หว่า เอออ่า โอเค อาจจะใช้สมาธินิดนึงนะทุกคนนะ ใช้สมาธิมากๆเลยแหละ ไม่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 นิดหรอก นะครับโอ้โหดูฝั่งนี้แม่งโผล่อย่างเยอะ ฝั่งนี้โผล่อย่างเยอะ โอเคได้ได้แล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวต้องไอเอาหางขึ้นก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่า มันต้องเอาหางขึ้นก่อนแล้วค่อยไอ้นี่โอเคหางขึ้นก่อนหางขึ้นก่อน หางขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยค่อยขดขดอ่าบูมลงนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผม โหแล้วมันจะลงได้ไหมมันแคบจังวะ แคบมากๆเลยนะ โดนหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยลงไม่ได้เหรอถามจริง เฮ้ยลงไม่ได้ว่ะทุกคน ชิบหายแล้วไงหางตัวนี้ ชิบหายแล้วแล้วกูจะไปยังไงทีนี้ฮะ มึงลงไม่ได้กูจะไปยังไง โอ้โหเย้ย มันลงไม่ได้แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย งงตึ๊บเลยเนี่ย โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยเปลี่ยนหางเหรอผมไม่มีหางแล้วมีอันเดียวนี่แหละ มีหางอันเดียวนี่แหละลูกพี่ เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหมีเสือกลงไม่ได้อีกโอ้โห หางนี่คือดีทุกอย่างนะ หางนี้คือดีทุกอย่างแล้วนะ เนี่ยคือข้อเสียอย่างเดียวเลยเนี่ย รู้สึก fail fail มากๆ งั้นก็ไปอย่างนี้เลยแล้วกัน โอ้ fail ชิบหายเลยว่ะโอ้โหมันผมไม่มีหางแล้วทุกคน เออ โอ้โหเชี่ย fail ชิบหายเลย fail มากๆเลย fail มาก fail มากโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เอาแล้ว รู้สึกว่ามันจะยุบเลยนะโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าไปดูหางใหม่ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าหางตัวนี้มัน รู้สึกว่ามันจะบั๊กนะครับผม ไม่มีแล้วครับทุกคนมีหางเดียวนี่แหละมา มากูเอง มีหางเดียวนี่แหละมา ไปหางเดียวก็ไปนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องล็อกด้วยไปอย่างนี้แหละเออ คือไปแรงไม่ได้นะครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปส่งบริเวณตรงนี้นะแล้วกันนะทุกคนนะนี่บริเวณตรงนี้นะครับสถานีรถไฟ เดี๋ยวเราจะออกเอ่อ ออกขวาไปนะทุกคนวิ่งออกขวายูเทิร์นกลับหลังไปนู่นนะครับนู่นออกขวากลับหลังไปนู่น นะครับผมนี่พยายามอย่าวิ่งแรงครับเพราะว่ารถเราไม่ได้ล็อกนะครับผมแล้วก็แม่งวางห่าง วางบูมก็ไม่ได้อีกโอ้โห โอ้ไปไปไปเดี๋ยวเปิดแบบก่อนละกันเนาะ เปิดแบบหน่อยละกันอือหือ กูเป็นไรวะเนี่ยฮะ พยายามอย่าไปแรงนะทุกคนนี่ก็ดูหลังด้วยดูกระจกด้วยนะครับ เชี่ยฝั่งนี้โผล่อย่างเยอะฝั่งนี้โผล่นิดเดียวโอ้โห โอ้ย ทำทำไมทางเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น กระตุก แวบโอเค เอ้ยทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะเนี่ยฮะ frame rate ตกเหรอ เป็นไรวะเนี่ย ไปครับเบาๆไปครับ แล้วถ้าส่งไกลๆทำไงวะเนี่ยฮะ ถ้าส่งไกลๆทำไงวะเนี่ย โอ้โหดูค่อยๆไป <laughs> อู้คลองตัวนี้อุ้ยมันน่าขุดมากเลยนะคลองเนี่ย สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับใจเย็นครับพี่ เออใจเย็นนะ อย่าเพิ่งบีบแตรไปเลยนะครับผม เอาเชี่ยทางนี้คุ้นๆว่ะ เอาแล้วกูจะอ้อมทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เราต้องเลี้ยวขวาซอยเมื่อกี้โอ้โห ให้ตายเดี๋ยวกูไม่ดูทางอะไรเลย เราต้องเลี้ยวขวานะครับซอยเมื่อกี้อ่ะ ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเคขออภัยที่มาผิดทางแล้วกันนะครับ เราเลี้ยวขวาซอยเมื่อกี้นะครับผม เออเมื่อกี้เราวิ่งแบบไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรไง นะครับผม อ๋อมันมีซอยเหรอ คุณนึกว่าไม่มีซอยนะเนี่ย นี่ไงเราเลี้ยวซอยนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเลี้ยวมาซอยนี้เออโอ้โหแม่งทางก็แคบซะเหลือเกินโอ้โหดูดิ เดี๋ยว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 โอ้โห ทางแคบเหลือเกินลูกพี่เอ้ย เจนเจนเจน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอารถไปโคมาขุดคลองตรงนี้ดีกว่าว่ะทุกคนเนาะ ว่าไหม ขุดคลองแล้วเนี่ย เออแม่งน่ามาขุดดีว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดอ่าเดี๋ยวจัดเลย แมคโครลงงานขุดคลองเนี่ยโอ้โห ถึงยังครับเนี่ยเดี๋ยวดูดิ อ่าแล้วก็เลี้ยว เอ้ยแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวานะครับผมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคเฮ้ยเชี่ยตกโอ้โหโทษทีนะครับผม ไม่ได้ดูทางนะครับผมเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวขอซอยหน้านะครับผมเฮ้ยตรงนี้มันป่าทุกคน ป่ามันน่าตัดดีไหม น่าตัดดีไหม เชเลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมถูกหรือเปล่าเนี่ย ถูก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  เฮ้ยป่ามันสวยดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูป่าหน่อยแล้วกันนะครับ เออถือว่าใช้ได้นะป่าเนี่ยเออน่ามาตัดดีนะเนี่ยน่าน่าทำลายมากครับ เรื่องทำลายไว้ใจผมครับผมนะ ล่ออย่างเดียวอะนะครับ แต่มันต้องเอารถตัดมาเดี๋ยวเราไม่โคมาเคลียร์ลิงไม่ได้เนาะน่าเสียดายนะ น่าจะแบบขุดดินแล้วก็ล้มต้นไม้ได้นะโอ้โหจะดีมากเลยนะครับ ใครบีบแต่วะ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายซอยหน้านะครับเพิ่ม ก็จะถึงเลยแล้วกันนะครับนี่ เอียก แมปนี้แมปที่สวยมากเลยนะครับ โอ้คือไปแรงไม่ได้ไปเร็วไม่ได้อะ อันนี้คือเราจะไปสถานีรถไฟนะทุกคน คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะขับรถไฟได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจว่ะ มีคอมเมนต์อยู่นะว่าอยากดูการขับรถไฟ นี่ไงนี่ไงทางรถไฟนี่ไงข้างหน้าเรานี่ไงสะพานรถไฟเนี่ย นู่นอะเราเลี้ยวไปนู่นอ่ะ เนี่ยสะพานรถไฟเนี่ยทางรถไฟอยู่เนี่ย นะครับผมนู่นอะทางรถไฟอะ เออ มาแล้วครับมาแล้วลูกจ๋า โอ้ดูคลองเลย เนี่ยทางรถไฟครับทุกคนครับนี่ มาแล้วลูกจ๋า โอ้ยไม่โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้อะไรวะเนี่ย ใจเย็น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 อย่ามาแรง โอ้ทางนี้มันน่ากลัวมากเลยนะ โอ้ดูดิ ชนเลยวะเนี่ยทุกคนแมคโครชนเหรอวะเนี่ย โอ้กูจะได้ไปส่งไหมวะวันนี้นะ โอ้แมคโครแท็กตกไปข้างนึงแล้วโอ้ ล็อกล็อกก่อนล็อกก่อนเออล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้มึงจะดิ้นอะไรก็ช่างมึงอะ ดิ้นยังไงก็ไม่มีทางหลุดอะทุกคน มีทางหลุดแน่นอนครับ มาถึงแล้วครับโอ้โหสถานีรถไฟมันมายากขนาดนี้วะเนี่ย เออ มันเป็นจุดส่งสินค้าครับก็คือลูกค้าเขาสั่งแมคโครมานะครับผม นี่ครับเดี๋ยวลงให้ครับป๋าเดี๋ยวลงให้นะครับลงให้เลย บริการทุกระดับประทับใจนะครับผมเดี๋ยวลงให้เลยแล้วกันนะป๋านะ โอเคครับผม นี่ ก็อาจจะมีช้ำๆนิดนิดนิดหน่อย นิดนิดหน่อยนะครับผม นะรถป๋า อาจจะมีช้ำๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม เออ คนดูบอกไม่หน่อยไม่หน่อยอ่ะเยอะเลย ช้ำ ช้ำแบบเยอะเลยนะผม ทั้งตกทั้งชนทั้งอะไรบ้างนะผมนะเออ ไม่ไหวเลยจริงๆนะผม ช้ำแบบช้ำเยอะจัดอ่ะ นะครับ นี่ครับมาส่งแล้วครับผม ใหม่ล่าสุดเลย อันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะเนี่ยไม่ใช่ตัว เอส เอ็ม นะครับ เป็นตัวท็อปเลยแล้วกันนะครับผม ขุดได้เปล่าเนี่ย ขุดไม่ได้นี่หว่า โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม จอดดีๆก่อนขวางทางเขา เย้ นี่เรียบร้อยครับส่งสินค้าเรียบร้อยนะครับส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมก็ อาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ช้ำๆหน่อยแล้วกันนะผม <laughs> มีถลอกนิดนึงนะผมไม่น่าจะนิดหรอกน่าจะเยอะเลยล่ะนะครับผมนะ โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมลาไปก่อนนะครับไป